ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณวัชชัยวิไลลักษณ์ครับรองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกลยุทธ์องค์กรและพัฒนาธุรกิจใหม่ของสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครับก็บอกออกมาแล้วครับว่าบริษัทมีโอกาสได้รับงานมากขึ้นในช่วงของไตรมาส 3 ซึ่งเป็นช่วงที่หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยมักจะเร่งการเบิกจ่ายก่อนสิ้นงบประมาณกันยายน 2564 นี่คือภาคของงบประมาณภาครัฐครับก็เริ่มตั้งแต่ตุลาคมถึงกันยายน 2564 กันยายนนี้ก็ถือว่าจะสิ้นสุดแล้วหลายหน่วยงานมักจะเร่งเบิกจ่ายครับแล้วก็สามารถเขาก็ไม่รอช้าหรอกครับคุณจิมครับเขาก็เร่งเสนอและเข้าประมูลงานจากหน่วยงานราชการต่างๆเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการปรับเปลี่ยนไปสู่ยุค 4.0 ณ ขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์เองก็ตามระบบต่างๆที่จะทำให้ราชการก้าวสู่เป็นเทคโนโลยีให้บริการออนไลน์เข้าถึงลูกค้าจำนวนมากเข้าถึงประชาชนจำนวนมากได้ครับแล้วก็สิ่งที่มันน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางที่เราล็อกดาวน์กันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะสามารถเนี่ยเขาก็ประกาศเลยนะฮะ โดย Samtel ซึ่งเป็นบริษัทลูกของเขานะครับในการรับหนังสือว่าจ้างในสัญญาจ้างบำรุงรักษามิเตอร์และอุปกรณ์ในระบบอ่านหน่วยมิเตอร์แบบอัตโนมัติจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 1,037 ล้านบาทครับ ก็คุณวัชชัยบอกกับผมแบบนี้ครับเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้งานเข้ามาอีกอย่างต่อเนื่องประมาณสัก700ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์เครื่องมือสื่อสารต่างๆและในช่วงเดือนสิงหาคมจะมีงานประมูลค่อนข้างมากครับคุณจิมครับ 3-4 พันล้านบาทไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์อัจฉริยะงานซอฟต์แวร์ของกระทรวงต่างๆซึ่งเขามีความมั่นใจที่จะชนะ 70-80% ผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับว่างานพวกซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยนะฮะทำไมมันได้ง่ายจังนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะปรับเปลี่ยน และหน่วยงานราชการต่างๆมีงบตรงนี้อยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ได้เลยและสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าไม่ใช้เดี๋ยวพอตอนสิ้นปีงบประมาณปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องส่งเงินคืนกับภาครัฐคือเขาก็จะมาเช็คนะฮะว่าท้ายที่สุดแล้วหน่วยงานนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะฮะไม่ได้ทำอะไรเอาเงินมาก่อนนะฮะเอาไปช่วยเหลือประชาชนก่อนอันนี้ก็คือสิ่งที่หน่วยงานต่างๆเขาบอกว่าฉันก็พยายามเร่งปรับปรุงกันดีกว่าณขณะนี้ก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรซึ่งงานต่างๆที่สามารถกับแซมเทลเขาเข้าประมูลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลักษณะรายได้ประจำครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะประกาศเป็นพันล้านก็ตามแต่ว่าเขาทยอยรับรู้รายได้เป็นรายได้ประจำแล้วเขาก็จะต้องดูแลพูดง่ายๆงานซอฟต์แวร์งานระบบมันคืองานดูแลครับคุณผู้ชมครับซึ่งทางฝั่งของคุณวัชชัยบอกออกมาว่ามันมีโอกาสตรงนี้อีกพอสมควรอยู่เหมือนกัน ไม่เพียงแค่สามารถกับแซมเทล สามารถดิจิทัลจำกัดมหาชนนะฮะหรือว่า SDC ครับเดิมก็คือ iMobile แล้วหลังๆเนี่ยเขามาทำ Trunk Radio Trunk Radio เป็นเครื่องมือสื่อสารนะฮะ ก็ปรากฏว่าเขาก็ได้งานจากการไฟฟ้ามูลค่า 700-800 ล้านบาทเข้ามาแล้วนะฮะสิงหาคมนี้มีโอกาสได้รับงานรวมอีกประมาณสัก 3,000 บาทเพราะฉะนั้นคุณวัชชัยก็บอกว่าถ้ารวม Samtel SDC ในช่วงของไตรมาส 3 นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสได้งาน 7-8,000 ล้านบาท ส่วนทั้งปีคาดการว่าจะได้รับงานประมาณสัก 14,000 ถึง 15,000 ล้านบาทนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอาจจะต้องบอกคุณผู้ชมหน่อยหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของที่สามารถเขาทำภาษีเบียร์ปกติเบียร์เนี่ยคุณจิมถ้าเมื่อก่อนคุณจิมกินเนี่ยนะฮะก็จะมีตัวของสแตมป์ติดถูกไหมคราวนี้เนี่ยจากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับเบียร์เขาไม่มีสแตมป์แล้วเขายิงผ่านบาร์โค้ดแต่ละขวดไปเลยนะเขาเรียก direct quoting ตัวนี้เนี่ยก็เขาบอกออกมาฮะว่าจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่เดือน กรกฎาคมแต่ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปแค่ไหนล่ะเดือนสิงหาคมครับคุณจิมครับก็คาดว่าต้นเดือนสิงหาคมติดตั้งเสร็จทั้งหมดนะฮะตอนนี้เขาขาดแค่ 1-2 โรงงานเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็พอติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคาดว่ากลางเดือนสิงหาคมจะรับรู้รายได้ก็ปีละ 1,000 ล้านบาทแล้วฮะคุณผู้ชมฮะก็อันนี้ก็จะเป็น ประเด็นของสามารถให้คุณผู้ชมจับตาดูแล้วกันในช่วงที่เรากำลังผวาเรื่องของการล็อกดาวน์ครับคุณจิมครับ